วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดแวะชม หากได้มาที่เขาค้อ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว มาชื่นชมความสวยงามขององค์พระธาตุที่มีความงดงามสูงใหญ่ ศิลปะร่วมสมัย ตกแต่งด้วยแผ่นกระเบื้อง ถ้วย ชาม หินสี สีสันสวยงามสดใส มหาวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ มีพระพุทธรูปขนาดใหญ่สีขาวห้าองค์ บนฐานดอกบัว ซึ่งสร้างขึ้นในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
วัดร่องขุ่น จังหวัดเชียงราย เป็นผลงานการออกแบบและดูแลการก่อสร้างโดย เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินที่มีชื่อเสียงจากการสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมไทยประยุกต์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของตนเอง จุดประสงค์ของศิลปินต้องการที่จะสร้างสรรค์ผลงานพุทธศิลป์ที่ยิ่งใหญ่ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของศิลปินเพื่อตอบแทนคุณพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นงานศิลปะประจำรัชกาล เนื้อหาของผลงานเป็นงานสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา โดยออกแบบสร้างสร้างวัดให้เหมือนเมืองสวรรค์ตามคตินิยม เป็นวิมานบนดินที่มนุษย์สามารถสัมผัสได้ด้วยพระอุโบสถและส่วนประกอบต่างๆ
อาคารสวนกุหลาบวิทยาลัย เป็นอาคารเรียนที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ตึกยาวนี้เริ่มก่อสร้างในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ในสมัยรัชกาลที่ ห้า เป็นสถาปัตยกรรมยุโรปแบบนีโอคลาสสิก ตัวตึกทอดยาวตามแนวถนน ผนังอาคารติดถนนชั้นล่างเป็นแนวหน้าต่างโค้ง ส่วนชั้นบนผนังจะเข้าไปอยู่หลังแนวซุ้มโค้ง ที่เป็นทางเดินช่องทางเข้าสู่โรงเรียน เป็นหลังคาจั่ว ตกแต่งด้วยปัลลาเดียนโมทีฟ ตามแบบของวิลล่าที่ออกแบบโดยปัลลาดิโอ ผนังด้านในโรงเรียนเป็นแนวทางเดินซุ้มโค้งยาวตลอดทั้งสองชั้นค่ะ
วัดป่าภูก้อน จังหวัดอุดรธานี ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่านายูงและป่าน้ำโสม ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี เป็นวัดที่ได้ชื่อว่ามีสถาปัตยกรรมแห่งพุทธศิลป์ที่สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทย สิ่งที่โดดเด่นของที่นี่ก็คือพระวิหารกลางป่า ซึ่งด้านในเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปหินอ่อน ภายนอกของพระวิหารเป็นสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์สมัยรัตนโกสินทร์ ภายในตกแต่งด้วยพุทธประวัติ ในส่วนของพระพุทธไสยาสน์โลกนาถศาสดามหามุนีหินอ่อนสีขาวนั้น มีความกว้าง ยี่สิบ เมตร สูง ห้า เมตร สร้างด้วยหินอ่อนที่มีความสวยงามและทนทาน นอกจากนี้ภายในวัดยังมีองค์พระปฐมรัฐบูรพาจารย์มหาเจดีย์ ซึ่งเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้วย
สวัสดีค่ะ นางสาวน้องใหม่ สมสุพรรณ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบสาม จะมาพูดเรื่องการบรรยายผลงานสถาปัตยกรรม ของกิโตเดเตโตโปรตุเกส พระคริสต์ผู้ไถ่เป็นอลังการของประติมากรรมพระเยซูตั้งอยู่บนยอดเขากอสโกวาลูประเทศบราซิล สูงราวประมาณ สามสิบแปด เมตร โดยปอสตักออฟกริส ประติมากรรมชาวฝรั่งสายเชื้อโปแลนด์เป็นผู้ออกแบบและปอลานอฟสกี้ ประติมากรรมชาวฝรั่งเศสเชื้อสายโปแลนด์เป็นผู้ออกแบบและ เอโตราซิลวากอสตา วิศวกรชาวบราซิลบราซิล ดำเนินการสร้างใช้เวลาในการก่อสร้าง ห้า ปี โดยทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ วัสดุที่ใช้ก่อสร้างคือหินสบู่ ประติมากรรมนี้ถือเป็นอนุสาวรีย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในแห่งหนึ่งของโลก ทั้งยังเป็นที่หนึ่งในเจ็ดสิ่งที่มหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่และได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเรโอเดจาเนโร และเป็นที่ยึดเหนี่ยวของทางจิตใจของชาวบราซิล และมีนักท่องเที่ยวเที่ยวเดินทางมายังที่สถานที่แห่งนี้ราว หนึ่งล้านแปดแสนรายต่อปี ขอจบขอบคุณค่ะ